สี่ที่ผ่านมาพัฒนาการอำเภอเชียงคานมาเป็นทีมงานนะครับ
คะ
มา
อืม
มาดูงานที่นี่
อื
ค่ะ
มาดูมาแล้วก็มาแลกเปลี่ยนความเห็นกันเนาะ
ม อืมอืมอืม
โอ้โฮ
ปลาไหลกบปลาไหลกับอะไร
อ่าปลาไหลครับกบก็จะอยู่ด้านนั้นครับ แต่ว่า
อันนี้ อันนี้ปลาไหลเหรอคะ
กบ
ไม่
ครับปลาไหล
ดู
เอาอันนี้
ปลาไหลมัน
ได้ไหม
ปลาอะไรอยู่นี่
จะอยู่ตาม
พี่
อ๋อ
ช่องช่องเนี้ย
อ๋ออ๋ออ๋อ
แต่ก็จะมีปูนาด้วยครับ
พี่โบ อ๋อ
ปูนาก็จะเยอะครับ แต่กลางคืน
ค่ะ
อืม
เขาจะออกแต่กลางวันนี่เขาจะซ่อนตัว
โอ้โอ้ไม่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 เคยไม่เคยเห็นลูกอันนี้เนี่ยเนี่ยเนี่ยไม่เคยเห็นอันนี้เขาเรียกผักตบไหม
เราไปดูปูนากันไปดูปูนา กลางวันเขาจะซ่อนตัว
ใช่ครับผักตบ
อ๋อมันมีลูกแบบนี้เหรอ
ผมก็
งานชอบครูดวงแล้วเนี่ย
ไม่เคย
ทำออกแนวธรรมชาติเนาะ
ของโปรดของโปรด
เขาจะอยู่ของเขาอย่างเงี้ยปลาไหลรักสงบนั้นจะอยู่แล้วก็ออกไข่
โอ้โฮ รักสงบ
อ๋อ
ผมปล่อยธรรมชาตินานๆก็จะจับทีครับผม
อืม
อ๋อแล้ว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 ตรงนี้ปลาไหลมันอยู่ตรงไหนมันก็
อ๋อ
อยู่ตามรูตามเนี้ยอย่างเงี้ยที่ทำไว้ให้ครับ
จะมุด อ๋อแต่ว่าแต่ว่าข้างล่างเป็นปูนหมดเหรอ
เป็นปูนแล้วก็จะเป็นดินครับ
อ๋อ
เป็นดินเป็น
อ๋ออ๋อเอาดินให้มัน
ครับ เป็นดิน
ค่ะ
ที่อยู่อาศัยและปูก็อยู่ร่วมกันได้
อ๋อ
อม
อืมอืมอืมอื ม
อันนี้ก็เป็นปูนาและปูไหลปลาไหลนี่แหละ
สุดยอด แล้วแล้วแล้วเราก็ขายด้วยใช่ไหม
ขายด้วยครับอันนี้ยังยังเก็บผักและเก็บผลไม้อะไรมารวมๆไว้ขาย
อ๋อ เออ
แต่มันก็ไม่ได้เยอะนะครับ เพราะว่ามันเพิ่งจะเริ่มได้สามปีเนาะ
เออ อ๋อใช่ไหม
ผลผลิตก็ยังไม่ได้เต็มที่ครับผม
อือหือพ่อร้อนนี้ล่ะอันนี้ล่ะ
ค่ะ
อันนี้เราทำเป็นตอนแรกผมจะทำเป็น
สวัสดีค่ะวันนี้ วันนี้ช่องพี่
น้ำหมักน้ำอะไรนี่ก็
ได้มีโอกาสมาเยี่ยมสวนโคกหนองนา
เราก็เลี้ยงที่ไหลออกแต่ผมก็ใช้ปุ๋ยหมักปุ๋ยแห้งหมักแห้งหมักน้ำ
ไปดูผักอืม
มีน้ำ
พี่โบ
ชีวภาพอะไรน้ำ
เจ้าของคือพี่โบและ
หมัก
เลี้ยงอ๋อนี่ไงเลี้ยงปลาไหลอ๋อ
พี่เดือนนะคะ
ครับ
ก็จะมีป้ายปลา
พี่โบค่ะ อันนี้คือบ่ออะไรนะคะ บ่อปูเหรอคะ
บ่อปูนครับบ่อปูครับ
ปู อ๋อ เลี้ยงปูนาน่ะนะ
ครับปูนาครับ
โอ้ อยากดูจังเลย
ทำจะอยู่ด้วยกันปูนาแล้วก็
ค่ะ
ปล่อยน้ำออกจะให้เห็นจะเยอะมาก
ใช่ไหมคะ
ครับ แต่ว่าอย่างนี้เขาซ่อนตัวเนาะ
อืม อืม ดู ดูขนาดบ่อแล้วเราได้เลี้ยงได้กี่ตัวคะพี่
ขนาดบ่อนะโอ้โหมันไม่จำกัดมันเยอะนะครับ
ใช่ไหมคะ แต่เราไม่เห็นเขานะกลางวัน
ใช่ครับปูนี่ผมจะจับประมาณสัก
อืม
ครั้งหนึ่งก็ประมาณสัก ห้าถุงประมาณนี้
ค่ะ
ห้าถุงก็ถุงละยี่สิบยี่สิบเนาะ
อ๋อ
ประมาณสิบตัวยี่สิบ
ค่ะ
ครับ
โอ้โฮ จัดเป็นโซนนะคะ
ครับเป็นโซนแล้วก็
ค่ะ เพื่อนๆ วันนี้มาเยี่ยมชมโคกหนองนาโมเดล
อันนี้ส่วนมากจะเป็น ผมอันนี้ตอนแรกผมจะเลี้ยงกุ้งฝอยเนาะ
เป็นโมเดลที่ปลูกและเลี้ยง
ผมก็
บ่อนี้เป็นบ่อปลาไหลนะคะ
เป็นน้ำหมักหมูอะไรอย่างเงี้ยอยู่ในตัวเนาะ
สร้างบรรยากาศให้มีโคลน
ใช้น้ำพวกนี้ผสม
อืม ตรงนี้เป็นบ่อปูนา
ให้ครับ
ไปค่ะ เดี๋ยวจะไปดูที่พี่โบแนะนำอีก
ปลา ใหญ่อะไรพวกนี้
แล้วทำไมมันเลี้ยงไม่ได้
อันนี้มันแคบไป
สำหรับสำหรับกุ้งฝอยแล้วเหรอ
ใช่ครับกุ้งฝอยมันไม่ค่อยชอบนี่มันจะชอบอยู่
อันนี้คืออะไรคะพี่
บ่อ
อ๋อใหญ่ๆนู่นน่ะ
โบ อันนี้คือเราเลี้ยงไว้ให้สวยงามใช่ไหมคะ
ใช่ครับเลี้ยง
ใช้
อ๋อ
สวยงาม
น้ำหมักใช้น้ำนำเป็นหมัก
เป็น อ๋อ
อันนี้จะเป็นน้ำไอ้ฐานล่างจะเป็นขี้วัวนะครับ
โอ
คือ้ เราจะทำเป็นน้ำ
ค่ะ
โอ
อัน้นี้
อันนี้เป็น
บ่อ
แรกๆจะเป็นข้อกบพอดีผมจับกบขายหมดแล้ว
อืม โอ้
อันนี้ผมก็เลยเอาเป็ดมาอยู่
เออ
อืม
เออนั่นๆ
เป็ด
แล้วจะเลี้ยง
มีเป็ดอยู่
มันมีหลายคอก
เลี้ยงต่อไหมเป็ด
ข้างใน
ก็
จะเลี้ยงไหมคะ
จะเลี้ยงต่ออยู่ครับเพราะว่าเราจะดู
เลี้ยงต่อ
คือตอนแรกผมก็เพาะพันธุ์ด้วย แต่ตอนนี้มันต้นทุนมันมัน
อืม
อ๋อ
สูงพวกกบเนี่ย
ค่ะ
คือว่า
อืม
อ๋อ
อาหารมันแพงเนาะ
เราก็เรียนรู้ไปเนาะ
อ๋อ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 
ใช่ครับต้นทุนมันสูง
อืม
เออถึงว่ามีคนเลี้ยงแล้วเขาเขาก็เลยเลิกเลี้ยงไปก็มีเยอะอยู่นะ
เราก็ ครับ ใช่ครับ เพราะว่ามันต้นทุนมันสูงครับ
อืม
อาหารกบนี่จะแพงกว่าอาหารปลามาก
เราก็จะมาดูนะคะว่า
อืมอืม
อันนี้ก็จะเป็น
มีข้อเสียข้อดีตรงไหน
เพราะอันนี้เป็นสโตร์
ตามสบายเลยดูสวน
เดินตามสบายครับ
จ้ะ อันนี้พี่เดือนนะคะ
มัน มันน่าชมไปหมดเลยอ่ะ
พี่เดือน
พี่เดือนนี่ห้าสิบเท่าไหร่แล้วนะ
นะจังหวะ
ห้าสิบเก้าจ้ะ
คะพี่ นี่ดูหน้าตาคนห้าสิบเก้า
ห้าสิบเก้าเต็ม
มีความสุขกับที่
โอ้โห
ห้าสิบเก้าเต็ม
อยู่ก็เลยหน้าเด็กลงเด็กลงค่ะ
เขาหนุ่มกว่าพี่อีกนะ
<laughs>
เขาหนุ่มกว่าพี่อีกนะ
จัดกันหน่อย
วันตอนนั้นที่
นอกจากชอบ
ไปใช่ไหม
นอกจากชอบสวนแล้วพี่ก็ชอบหน้าตา <laughs> อยู่สวนแล้วหน้าเด็กค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราจะพากันไปชมอีกนะคะ
อันนี้ก็จะเป็นบ่อปลาช่อนครับ
นี่บ่อปลาช่อน อืม
อ๋อทำ ไง
เดี๋ยวพี่จะลองถามดูนะคะว่าเขามีรายได้ไหม
ก็ทำไปเรื่อยๆอ่ะ
ดวง สงสัยเราจะต้องมาอาทิตย์ละ
ผักเนี่ยค่ะคุณดวง
สงสัยจะต้องมาบ่อยๆโอ
อันนี้ปลาช่อนครับปลาช่อนก็จะตัวใหญ่แล้วครับ
้ เพื่อนๆเห็นปลาช่อนอยู่ในนึงไหมคะ
ครับปลาช่อนปลาปลาหมอก็จะมีนิดหน่อยรวมกันเนาะ
อ๋อ ค่ะ ปลาหมอกับปลาช่อนอยู่ด้วยกันได้ เพราะเขากินเนื้อเหมือนกันอย่างนั้นใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ ใช่ครับ
อ่า แต่ถ้าปลาอื่นปล่อยลงนี่คือไม่เหลือเนาะ
ครับ
เออ
คือเราจะปลากินเนื้อก็อยู่ด้วยกันได้
เรากำลังสอบถาม
ปลากินพืชแล้วก็อยู่ปลากินพืชเนาะ
ค่ะ
เป็นสวนผักปลอดสารพิษครับเนี่ยเพิ่งเก็บไปขายตอน
ค่ะ อืม
ตอนนี้เก็บหมดแล้วเนี่ยเช้า
เออต้องเอา
ใช่ไหมคะ
นี้เก็บแล้วเย็นก็
ที่ว่าเปียว
โอ้โ
จะไปขายที่ตลาด
เสื้อมาให้พี่ไป
ห
ที่ถูกแดดที่เราแสบ
ครับ
โอ้ อันนี้คือ
คือสองวันเก็บที
พี่โบอันนี้คือต้นอะไรนะคะกระเจี๊ยบ
กระเจี๊ยบครับ
ขายดีไหมคะ
บ้านภาษาบ้านก็หมักถั่วเละนั่นแหละครับ
เออ หมักถั่วเละเนาะ หมักถั่วเละ <laughs> โอ
อันนี้เป็นอันรอบบ่อนี้เป็นชมีพู่เนาะ
้ ม มีหลายหลาก
ตากแดดเอาใช่ไหม ต้นแคใช่ไหม
พืชแค
อ่านี่แคใหญ่ครับแคแ
โอเค
แค
คบ้านเรานี่จะเป็นดอกใหญ่ดอก
อื ม โอ้ มีแต่ของกินรายรอบไปเลยนะคะเนี่ย
ใช่ครับผม ทางโน้นก็จะเป็นแปลงผักขึ้นใหม่เพราะว่าตรงนี้เก็บใกล้หมดแล้วทางโน้นก็จะขึ้นแทนคือเราจะหมุนเวียนครับ
ค่ะ โอ้ ท่านผู้ว่ากับคณะเดินทางมารอบหนึ่งแล้วใช่ไหมคะเนี่ย
ใช่ครับผู้ว่าแล้วก็นายนายอำเภอ
เออ อืม อืม วิ
สองสามรอบแล้วครับเนี่ย
โอ้โห มันก็น่าสนใจเนาะ <laughs> พี่เดือน
น้อยไหนน้อย
แล้วทีนี้หนูอยากจะทราบว่าเราจะมีจำหน่ายแล้วเราได้ผลผลิตตอบแทนเนี่ยคุ้มค่าหรือว่าเป็นยังไงบ้างคะ
จ้าแต่ว่าผลตอบแทนเยอะน่ะ
เออ
ครับมี
ค่ะ
ตอนนี้มันก็ยังไม่เยอะ
พุทราเนาะ
อ
ได้ครับไม่
จ้ะ
ืม
ได้ครับ
เพราะว่าก็ได้ไปเรื่อยๆเนาะ
ปลอด
ค่ะ
มันเป็นพวกนี้มัน
อันนี้ปลอดสารนะครับ
อืมเรากำลังเริ่มทำแล้วก็
กินได้เลยครับเนี่ยเก็บ
ใช่จ้ะ
ทยอยขาย
กำลังเก็บที่จะ
กำลังเริ่ม
ใช่ไหมคะ
เอาเก็บลูกสุกๆครับถึง
ทำ มัน
ค่ะ
จะอร่อยอันนี้ดิบนะฮะ
ยังไม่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 อยู่ตัวน่ะเพิ่งจะ
ไม่ นั่นต้องต้องเดินไปข้าง
ค่ะ
ลง
ในอันนี้ผมเก็บไปแล้วครับ
เออ อืม สรุปแล้วเราค่อยๆทำแล้วก็ค่อย
ใช่ค่อยๆทำคือว่ามันหลายอย่างเนาะต้นทุนด้วยกำลังเราด้วยคือสองคนเองไง
ๆอืม อืม พื้นที่กี่ไร่คะพี่
เจ็ดไร่เจ็ดไร่
ตรงนี้ทั้งหมดเลยอะนะประมาณเจ็ดไร่กว่า
โอ้ เจ็ดไร่เลย โอ้โห
เดินมาทางนี้ก่อนได้ครับผม
ที่ตื่นเต้นนี่เพราะอะไรรู้ไหมที่ดินแพง
มาทางนี้นะครับพุทราสุก
<laughs> หาซื้อยากมาก เพื่อนๆคะฝั่งนี้เป็นพุทรา
เก็บ
อันนี้พันธุ์อะไรคะพี่เดือน
ตัวนี้คือเออนมสด
อ๋อ
ตัวนี้คือสามรสนี่คือสามรส
ค่ะนี่วันนี้พามาเยี่ยมชมโคกหนองนาโมเดล อันนี้เป็น
ไป ดีกว่า
ภาษาเมืองเลยเรียกว่าหมากกระทันนะคะ <laughs> หมากกระทัน เห็นไหมคะ
ให้ให้เลือกลูกที่ถูกใจที่สุดนะ <laughs> แล้วมันจะอร่อย
<laughs> นี่ไง ลูกนี้ค่ะเพื่อนๆคะนี่นี่นี่ลูกนี้
ต้องเหลืองออกส้ม
ได้ฉีดยาไหมคะพี่
อันนี้ยังไม่
คือจะไม่มีพ่นยาฆ่าค่ะ
อ๋อ ถ้าเก็บลูกนี้นี่ชิมได้เลยไม่ต้องล้าง
ได้ครับเก็บได้เลยกินชิมได้เลยกินได้เลยครับผม
เอาเอาถูผ้า
แต่ว่าระวังหนอนแค่นั้น
อ่า
ค่ะขออนุญาต
ระวังแต่หนอนบางบางลูกก็เป็นหนอนเนาะ
อ๋อ เอาไว้ให้เพื่อนขายนะเกรงใจ
ต้องต้องลูกสีสีออกส้มนะครับอันนี้อย่างนี้ได้ครับ
<laughs> พี่เกรงใจเพื่อน
สีออกส้มเก็บได้เลยครับกินได้ต้องลูก
ได้แล้วใช่ไหมคะ
ลูกสุก
โอ
อันนี้ผมเพิ่ง
้
อันอันนี้สายลง
เอาไม้เขี่ยๆลงแล้วที่หล่นลงเนาะ
โอ้โห สุดยอดเลย
ต้องออกสีส้ม
อันนั้นอันนี้ก็เป็นแปลงกระหล่ำ
กินให้อิ่มแล้วก็ค่อยจ่ายตังค์นะคะ
อืม <laughs>
เอาจะเอากลับบ้านอยู่
ประประมาณนี้จะอร่อยอันอันนี้จะยังออก
เข้าร่มหน่อยก็ได้นะครับร้อนนะครับ
เพื่อนจะแบ่งโซนทำ วันนี้สงสัยจะมาดูได้ไม่ทั่วถึงนะคะ สวัสดีค่ะ คนสวย <laughs> เจ้าของสวนอีกคนหนึ่งน้องเบนค่ะ น้องเบนมีละมุดด้วยใช่ไหมลูก อันนี้พันธุ์อะไรลูกนี้
ครับ อันนี้ก็สวยมาเลยครับผม
อ๋อ เอ๊ะกระสวยมาเลยกลมๆเหรอ
แต่มันมันมันไม่สมบูรณ์มันก็จะเป็นป้อมๆเนาะแต่เคยเก็บขายแล้ว
ไม่ใช่พันธุ์กรอบเหรอคะ เถียงอีกนะ
เป็น มันเป็นลูกยาวๆนะตอนแรกนะ
หรือว่าไข่ห่านเนี่ยพี่
เออตอนแรกผมก็ว่า
อืม
ซื้อมานะก็บอกว่ากระสวยมาเลยเนาะเดี๋ยวดูก่อนนะ
อ๋อกระสวยมาเลยเขาจะตูดแหลมๆอ่ะ
จะเป็นลูกยาวๆใช่ตัวแหลมๆ
น่าจะเป็นไข่ห่าน
อย่างต้น อ่าอย่างต้นนั้น
เพื่อนๆคะนี่น่าจะเป็นไข่ห่านเนาะ
อ่านี่มันน่าจะเป็นลูก ใช่
เออแล้วก็จะมี
มันมันผิดพันธุ์อยู่ที่ที่หลายต้นเหมือนกัน
ค่ะ แล้วก็จะมีพันธุ์เวียดนามอะไรนะ
ใช่
มาเออ
ใช่ครับ ผมจะเน้นกระสวยมาเลยแต่คราวนี้มันมากลายเป็นเป็นไข่ห่านเป็นลูกกลมๆอ่ะ
ใช่ ใช่ค่ะ <laughs> ใช่ที่สวนหนูก็มีอยู่หนึ่งค่ะพี่โบเนี่ย
หลายต้นเหมือนกัน ครับ
เพื่อนๆคะ เจ็ดไร่ นี่แบ่งโซน อันนี้ผักกะหล่ำใช่ไหมคะ
ครับผม
โอ้โห กะหล่ำดอก สวยค่ะ
โซนด้านหลังก็จะเป็นกระหล่ำอะไรนะกระหล่ำดอกเหมือนกันส้ม
กะหล่ำ ค่ะ อันนี้แล้วก็มีต้นขนุนด้วย โอ้โห ลงตัวทั้งพืชยืนต้นผลไม้
อันนี้พัฒนาการจังหวัดเลยมาปลูกให้เนาะ
โอ้ โอ้โห
หมดรุ่นแล้วครับผมผมตัดแต่งกิ่ง
อันนี้เป็นมะไฟนะคะเนาะ
ครับครับ
โอ้ พันธุ์อะไรคะพี่
เอ๊ะอันนี้
เหรียญทองเหรอ
ไม่ไม่แน่ใจ
<laughs> คน คนปลูกมาเจอคนปลูกก็จะพากันเถียงกัน นี่ค่ะ อืม วันนี้นอกจากถามเจ้าตัวแล้วเราก็มาสังเกตกัน ส่วนรายได้ เห็นว่าเพิ่งจะทำ เพื่อนๆคะ โคกหนองนาโมเดล ก็ยังเป็นที่น่าสนใจสำหรับผู้ที่มีความพร้อม ใช้ทุนเยอะไหมคะพี่โบ
มันจะว่า เยอะครับพอสมควรอยู่เพราะว่าตอนแรกมาออกจากงานมาใหม่ๆเนาะมีทุนก็ทำไปเรื่อยๆครับเราไม่ได้ทุ่มลงทีเดียว
อืม เยอะเนาะ ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ค่อยๆทยอยทำตามกำลังเนาะ
คือ ใช่ครับตามกำลัง
ค่ะ
มันจะเปลืองมั่งพวกระบบสปริงเกิลวางท่อน้ำอะไรพวกนี้วางระบบเนาะ
อ่า เห็น เห็นการวางระบบน้ำแล้วเชื่อเลยว่าต้องลงทุนกับระบบนี้เนาะพี่เนาะ
ครับ
แต่ถ้าไม่มีน้ำก็ไม่สามารถ
ใช่หัวใจหลักครับผม
ใช่
ถ้ามีน้ำมันอะไรก็จะจะดีเนาะ
อ่า จ้ะ ค่ะ ขอบคุณนะคะวันนี้
อันนี้จะเป็นพันธุ์นมสดเนาะ
โอ
อันนี้ก็จะเป็น
้
พวก
อุ๊ย
ฟัก
เกือบชน <laughs>
อ่า <laughs> พวกฟักพวกอะไรเนาะ
ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นบวบยาวเนาะมันก็จะเป็นรุ่นรุ่น
โอ้โห อืม
บวบยาวก็เดี๋ยวจะไปชมทางโน้นนะรุ่นรุ่นแรกก็จะเก็บขายแล้วครับ
โห
อันนี้ก็จะเป็นถั่วไปโน้นแปลงพริกเนาะ
โอ้โห โอ้โห จัดการแปลงได้ถือว่าสุดยอดเลย
ครับ
โอ
แม่บ้านเก่งค้รับผม
อืม ให้เกียรติแม่บ้าน ยกย่องแม่บ้านน่ารัก
ครับ
มีหน้าละหน้าตาสดใส <laughs> พ่อบ้านน่ารัก <laughs> ได้ค่ะได้ค่ะ
ครับ อันนี้เดี๋ยวไปทางโซนโน้นเนาะทางนี้มันร้อนเดินทางนี้ไปทางโน้นจะมีร่มอยู่เดินทางนี้ครับผม
ค่ะ ทุกอย่างต้องลงทุนจริงๆเนาะพี่เนาะ
ครับครับ
พี่เดือนไปไหนแล้วคะเนี่ย
ลงทุนและลงแรงด้วยเหรอครับผม
ใช่ แล้วก็มีใจด้วย แล้วก็ต้องใช้เวลา
ครับมีใจรักครับ อันนี้นายอำเภอ
โอ้
วังสะพุงปลูกให้ครับตอนนี้
อืม เป็นป้ายที่ระลึกนะคะของท่านประชาแสนกลางนายอำเภอ
ครับ
ท่านนายอำเภอ โอ
เชิญ้เชิญทางนี้ครับผม
ค่ะ พี่โบได้จำหน่ายหลายรอบแล้วใช่ไหมคะเนี่ย
ใช่ครับใช่
อุ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยเป็นตาสะออน
ก็ ก็ส่วนมากไปที่ตลาดก็จะขายได้ดีและขายหมดเร็วครับเพราะว่าของเรามัน
ไม่ฉีดยา
ครับ
เออ
ระวังแต่หนอนแค่นั้นแหละครับ
<laughs>